เคนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube กันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง I am Mod นะครับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวเครื่องปั่นผลไม้นะครับยี่ห้ออะไรวะ OTTO นะครับ บี อี นะครับ I หรือ บี อี หนึ่งสองแปด เอส นะครับก็เจ้าตัวนี้เลยนะครับอันนี้มาทดสอบจะมีปลั๊กนะก็คือไม่ต้องใช้สายใหญ่นะครับก็โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ
ใส่น้ำแข็ง
อ่าเริ่มปั่นเริ่มเริ่มอ่าอันนี้ก็คือใส่น้ำแข็งไปแล้วนะครับอ่านี่ก็เป็นน้ำหวานนะครับน้ำเชื่อมนะครับเราจะมาลองปั่นกันดูนะครับว่ามันจะละเอียดสักแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวเราต้องเสียบปลั๊กก่อนนะครับเรามาดูกันมันจะเป็นจังไหนนะครับ
เปิด
ตรงตรงเสียบอยู่ด้านไหนด้านนี้เนาะนี่ด้านนี้นะครับโอเคมันจะมีจะมีปลั๊กเออมันจะมีว้าว
ถึงตกใจ
ว้าว what the fuck
เอามันเริ่มเลยเหรอ
อ่ะ
ทำไมนี้
มันต้องมีน้ำ
หรือเปล่า
น้ำเชื่อมอะ
ขอเอาน้ำเติมก่อนนะ
ลองทดสอบน้ำเติมเข้าไป
น้ำแข็งก้อนใหญ่หรือเปล่า
น้ำแข็งมันก้อนใหญ่พอดมันบ่แม่นน้ำแข็งสำหรับ
พังซะละอันทำไมตอนเปิดต้องเป็นเสียงอย่างนี้
โอ้ว้าวละเอียดมาก
ดูจะตักให้ดู
คือมันแตกต่างกับเครื่องปั่นธรรมดาที่ผมซื้อมาแต่ก่อนนะครับถือว่าละเอียดนะลองลองดู
น้ำแข็งก้อนใหญ่นะเนี่ย
อืมละเอียดนะครับละเอียดอยู่นะแต่ผมขอลองซวยก่อนนะครับ
เทเลย
เออมันละเอียดนะครับมันเหมือนที่เราซื้อตามเขาเรียกว่าอะไรตามร้านปั่นผลไม้นะครับเหมือนกันเลยอืมจริงครับมันละเอียดเหมือนกันนะครับจะเห็นได้ว่านะครับเราไปซื้อ
เฮีย
ตามร้านมันก็จะประมาณนี้นะครับได้ล้างไหมเนี่ย
ล้างสิ อุ้ย
โอ้
<laughs>
มาทานโพด
เบะ
อันนี้แก้วผู้ใดนะ
แก้วเขาไม่รู้แก้วเขา
แก้วเพื่อน
แก้วเขานี่แหละ
ทำความสะอาดด้วยเด้อ มันเหี่ยอ่ะประมาณนี้พอแล้วกัน โอเคก็ประมาณนี้นะครับมันละเอียดนะ
ด้วย
ถ้าหากเรา
ช่วยด้วย
อันเนี้ยนะครับคอฟฟี่บ้านเฟิร์นนะครับ นะนะครับรีวิวประมาณนี้ เห็นไหมครับ
อืม
ยอดมากเลย อ่ะเป็ด
ไปนะเอ๊ะ
อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ รีวิวเจ้าตัวเครื่องปั่น
ไม่จับ
นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวการปั่นน้ำแข็งที่ก้อนใหญ่ๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ